เช้าวันนี้ที่เกาะสวรรค์กลางอ่าวไทยครับผมมีเป้าหมายสำคัญนะฮะ สำหรับการออกเดินทางในวันนี้ด้วยการพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดื่มด่ำกับงานศิลปะครับเพราะผมเชื่ออยู่เสมอครับว่างานศิลปะเนี่ยจะสามารถจรรโลงจิตใจของมนุษย์ได้ฮะ แต่ด้วยสภาพทางสังคมมันวุ่นวายครับ จึงทำให้ชีวิตของมนุษย์เนี่ยห่างไกลศิลปะได้ในเวลาเดียวกันครับ ครับผมคุณผู้ชมครับก่อนจะออกเดินทางวันนี้ครับผมผมอยากรู้ว่าที่นี่เนี่ยเขามีการส่งเสริม เกี่ยวกับงานด้านศิลปะ กันอย่างไรฮะต้องถามพี่ๆทางสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวเกาะ Samui ครับดูซิว่าเขาจะมีคำตอบให้ผมหรือเปล่าครับผม ทาง Samui เนี่ยมีการส่งเสริมเกี่ยวกับงานด้านศิลปะของชาวเกาะ Samui ยังไงบ้างพี่
ครับจริงๆแล้ว Samui เรามันมีมะพร้าวเยอะนะทีนี้อย่างพวก
อือฮึ
กะลามะพร้าวนะเอามาเป็นผลิตภัณฑ์นะ
ครับ อือ
แปรรูปเป็น <coughs> อย่างช้อนอย่าง กระถางอย่างอันนี้นะ
อ่าฮะอ่า
เอามาทำได้หลายอย่างนะซึ่งซึ่งเราเองก็พยายามส่งเสริมนะ
อืมอืม อืม
เพราะว่าเป็นอาชีพที่ทำให้คนในท้องถิ่นนี้ได้รับประโยชน์
อืม
ครับผมหรือไม่ก็เป็นพวกเครื่องเงินนะซึ่งนักท่องเที่ยวต่างชาตินิยมนะ
คือมี อ่าฮะ อ่าอืมซึ่งก็เอามาแกะสลักบ้างอะไรบ้างได้เหมือนกัน
ครับผม ใช่ใช่ใช่อาจจะทำเป็นรูปที่นักท่องเที่ยวก็ต้องการเนี่ยก็ต้องการรูปอะไรเข้ามาเที่ยวเห็นอะไรถูกใจก็อยากให้ทำรูปนี้ก็โอเคก็ทำได้ครับ
อ่าฮะอ่า อืม คือเปลี่ยนจากผลิตภัณฑ์เนี่ยให้กลายเป็นงานศิลปะ น้อยๆเล็กๆเพิ่มมูลค่าให้กับมันได้
ใช่ ใช่แล้วเป็นของที่ระลึกได้นะว่าว่าครั้งหนึ่งได้มาเที่ยว
จะเป็น souvenir ได้ด้วย
Samui
ก็ดีนะพี่เพราะว่ามันก็เป็นเหมือนกับคือเหมือนกับเราเพิ่มมูลค่าให้มันได้แล้วก็
ใช่ใช่
แล้วก็ใส่เขาเรียกอะไรอะใส่ความรู้สึกลงไปในงานด้วยอะไรด้วยมันก็ผมว่ามันเป็นเรื่องดีเหมือนกับว่าเราก็สามารถที่จะ
ใช่
ทำให้แบบ ทำให้มูลค่ามันมากขึ้น
อ่า มันมันก็ได้สองอย่างคือหนึ่งชุมชนก็ได้ประโยชน์นะ
อ่าฮะ
สองนักท่องเที่ยวก็ จะได้ประชาสัมพันธ์ให้กับ Samui ด้วยนะเพราะอย่างน้อยก็ใครถามว่านี่เอามาจากที่ไหนซื้อจากที่ไหนเอามาจาก
อ่า
Samui ซื้อ Samui นะ
อืม
นะครับผม
ครับนอกจากกะลามะพร้าวหรือว่าเครื่องเงินเนี่ย
ครับ
ผมเห็นว่าตาม ท้องถนนก็มีคนทำงานศิลปะ วาดลงวาดรูปก็มีด้วย
อ๋อมีฮะมีจินตนาการด้วยความเป็นเกาะนะมันก็ต้องมีนักวาดภาพอยู่แล้วนะครับ
อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ
จิตรกรที่วาด วาดภาพอยู่แล้วครับ
อ่า ใช่เพราะมันเหมือนกับทุบเหมือนกับเรื่องง่ายๆคือถ้าเมื่อไหร่ที่มีเกาะจะมีศิลปินมานั่งแบบวาดภาพแล้วก็อยู่ในอยู่ที่เกาะ
ใช่ อ่าเลยทำให้จินตนาการนี้ไปได้ไกลกว่านะ
ก็เป็นไปได้นะพี่เพราะว่า
เป็นไปได้เป็นไปได้
เอาเป็นผมว่าผมว่ามันเกิดขึ้นได้เพราะว่าในความรู้สึกผมคือจริงๆถ้าคุณมาอยู่ในบรรยากาศอย่างเงี้ยอารมณ์ศิลปินมันจะออก
<laughs> อ่าใช่ใช่
อย่างผมนี่ผมนั่งอยู่ที่โรงแรมพี่โอ้โหผมนี่เขียนกลอนมา
บิวบิวบิวได้หลายอย่างใช่ไหม
บิ้วบิ้วเลยพี่แต่เขียนไม่เสร็จทั้งอันเลยพี่ <laughs> ก็ก็ก็แบบว่าไม่ใช่เรื่องแปลกที่คนที่มาเที่ยวเกาะ
ฮะ <laughs> ครับ
Samui เนี่ยอาจจะต้องมาซื้องานศิลปะรูปวาดภาพวาดหรือว่าอะไรก็ตามติดไม้ติดมือกลับบ้านไปใช่ไหมพี่
ครับครับผมก็ต้องฝากด้วยนะครับสินค้าโอท็อป
นะฮะ ก็แน่นอนครับงานโอท็อปที่ใส่ความรู้สึกใส่ความใส่ใจและความเพิ่มมูลค่าให้กับ product หรือว่าผลิตภัณฑ์เหล่านั้น
ครับ
โอเคครับคุณผู้ชมครับผมมีหนึ่งอาชีพนะที่ ผมค่อนข้างนับถือฮะเพราะว่า เขาเป็นผู้ถ่ายทอดศิลปะ ลงบนแผ่นเฟรมครับอาชีพนี้อาจจะมีคนเคยเห็นบ้างฮะแต่ว่า ทำไมพี่คนนี้ถึงมาอยู่ที่นี่ เพราะอะไรที่นี่ผมอยู่ที่ เจ Gallery ฮะกับพี่อุ๊ดสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่อุ๊ด พี่อุ๊ดเป็นคนที่นี่ป่ะเข้าเรื่องก่อนเลย
เปล่าครับผม อ่านครศรีธรรมราชครับผม
ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ครับพี่
อ่าผมชอบเกาะ Samui
คือเริ่มจากพี่มาเที่ยวก่อนป่ะหรือยังไง
อ่าตอนเริ่มแรกก็เข้ามาจะทำเกี่ยวกับศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านประมาณเกือบยี่สิบปีแล้ว
อือฮึ
อือฮึ
แล้วก็พอพูดง่ายๆพี่แบบพูดแบบภาษาบ้านๆเลยพอมาแล้วอยู่ยาวเลย
ครับ
ไม่ได้กลับเลย
ก็กลับไปนะเราไปกลับเอาหอบลูกหอบเมียมาพอเห็นว่ามันน่าอยู่แล้วก็ตรง Samui เนี่ย ผมมองแล้ว เป็นศูนย์กลางของโลก
อืมผมเห็นด้วย
เพราะว่าเราได้เห็นทุกชนชาติทุกศาสนา
ใช่ใช่ แล้วทำไมพี่อู๋ถึงเลือกมาทำงานศิลปะพี่ไม่ไม่ทำงานแบงก์เหรอไม่ทำเป็นวิศวกร
มันเป็น ไม่ใช่ชอบอย่างเดียวอะมันรักด้วยอ่ะ เคยฝันตั้งแต่สมัยตอนเรียน
นี่ไง อ่ะ
แต่ก็ก็ทำงานหลากหลายมาก่อนอยู่กรุงเทพออกแบบตกแต่ง
อืม
ขายอาหารขายข้าวทำมา
ครับ
แล้วก็ได้มาเปิดร้านศิลปะเขียนรูปให้ลูกให้เมียก็ได้เห็นตอนนั้นลูกเริ่มเข้าช่างศิลป์พอเสร็จแล้วก็เออทำไปทำไปเนี่ยมันก็เลี้ยงตัวได้
อือฮึ
ประกอบอาชีพอยู่ตรงนี้ได้
อ่าที่นี่เปิดมานานยังครับที่เจนแกลเลอรี่เนี่ยครับ
เจ็ดปีเข้าปีที่แปด
เข้าปีที่แปดรูปวาดที่พี่วาดเนี่ยส่วนมากพี่ชอบถนัดสไตล์ไหน
ก็ทั่วๆไปส่วนใหญ่นี่ผมจะเขียน landscape seascape เหมือนจริง
อืม
นะแต่ว่าเราเปิดร้านอย่างนี้ ลูกค้ามาต้องการรูปประเภทไหนเราต้องทำให้ได้ประเภทนั้น
โอเคแล้วมีคือมันก็ต้อง make make by order ด้วยอะไรด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับผมแต่ผมเองก็ไม่ได้ว่าเป็นศิลปินหรืออะไรแค่เป็นช่างเขียนคนหนึ่ง
อ่า
ที่
โอ้ถ่อมตัวอีกแล้วอ่า
ที่ที่สามารถที่ว่า ใครต้องการเอออย่างนี้ได้ผมก็ทำให้ได้และทำให้ดีที่สุดเท่าที่ผมทำได้
ครับ อืม เยี่ยมมากครับจริงแล้วก็คือ ก็พี่มีความสุขแหละนะเรื่องของเรื่องแหละใช่ไหมอ่าเห็นพี่มีรูปวาดตั้งแต่แบบมันมีเป็นจากรูปพระรูปวิว จริงๆแล้วตัวพี่เองอะชอบวาดแบบไหน
ตอนนี้ผมกำลังค้นหาตัวเองอยู่เหมือนกัน
จริงป่ะเขาบอกว่าไงพี่ถ้าใครที่บอกว่าหาตัวเองเจอแล้วคนนั้นแปลว่ายังหาไม่เจอ เพราะว่าการค้นหาไม่มีวันสิ้นสุด เนี่ยผมผมเคยเคยได้ยินมาไม่รู้ถูกเปล่านะเขาบอกเมื่อไหร่ที่คุณหาเจอแปลว่าคุณหาไม่เจอหรอกคุณหลอกตัวเอง
ผมผมยังหาไม่เจออยู่
งี้เรียกว่าของแท้ ฟังพี่อู๊ดพูดมาประมาณนึงเนี่ยเดี๋ยวให้พี่อู๊ดเดินพาเดินดูรูปภาพต่างๆที่พี่บอกมีหลายๆแนวเดี๋ยวช่วงหน้าครับ